สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูยำปลาส้มฟักนะคะ ที่ป้า June ทอดอยู่นี่คือปลาส้มฟักนะคะ ชุบไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูเครื่องปรุงเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีน้ำปลา น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงชูรสนะคะ ที่เราจะใส่ แล้วก็มีพวกอ่ะพริกขี้หนูนะคะ หอมแดง ผักชี แล้วก็มะนาวค่ะ ทีนี้ปลาได้แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ นี่คือเนื้อปลาส้มฟักนะคะ ที่เราจะยำนะคะ ทีนี้เราก็มาหั่นพริกขี้หนูค่ะ หั่นพริกขี้หนูโรยไปนะคะ หอมแดงค่ะ เราก็มาใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ ขณะที่ปลายังร้อนนะคะ เพื่อมันจะได้ละลายแล้วก็ผงชูรสนะคะ นี่ก็มัดปลาค่ะ เราก็มาโรยหอมที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ลงบนนะคะ ใส่ผักชีลงไปนะคะ หั่นพริกขี้หนูเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาบีบมะนาวลงไป บีบมะนาวลงไปนะคะ พริกขี้หนูวางข้างค่ะ เอาหอมแดงวางเครื่องเคียงนิดหน่อยนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำปลาส้มฟักวันนี้นะคะ เราใช้เนื้อปลาจีนนะคะ น่าทานมากเลยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะว่าพี่ June จะเอาเมนูอะไรมาทำให้ทานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ